สวัสดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน มาพ้อกันกับช่องฝันยังไม่เป็นจริงคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยได้ของคักพี่น้อง ไก่เป็นโตนี่พี่น้องเอ้ยน้องสาวมันจัดให้เนาะโอ้สุดยอด มามาก่อนสิลงมือก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจได้เด้อ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งนำพี่น้อง มามาบ่หลายแย่ห่าง จัดไปมื้อนี้ ผู้แมงตำนี่ก็โอ้ยสุดยอดเลย คือสิหอมคักเนาะพี่น้องมามาลุยบัดนี้ ก่อนอื่นก็ ขออนุญาตเด้อบ่ได้นำเด้อสิ่งของบ่ดีเด็กน้อยอย่าเฮียนนำเพราะว่ามัน เป็นของมึนเมา กินน้ำซาพี่น้องน้ำซา ขออนุญาตก่อนลองคอ <coughs> ได้ที่แล้วพี่น้อง มามาแซ่บๆกัน บ่หลายใหญ่ห่างนี่ของแซ่บน้องสาวน้องเขยมันจัดให้มื้อนี้
ข้อหนึ่งข้อหนึ่งแต่ก็ว่ามื้อนี้บ่มีผักแกล้มหยังก็บ่ให้ติ
เออ
เพิ่นสิตัดออก
แต่ว่า ผักแกล้มบ่ค่อยมีเด้อพี่น้อง สดๆเลยนี่ แบบเน้นๆเลยนะนี่เล่นของแท้เลยนี่ เน้นๆ คำแรกแหกมาน ลองมือแซ่บมามามาแซ่บๆกัน แล้วก็ <coughs> ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง เพื่อน ทั้งหมดทั้งมวลพ่อแม่พี่น้องที่ บ่ค่อยได้เข้าไปเบิ่งเนาะเพราะว่าช่วงนี้ตอนนี้นี่เว้าอีหลีนี่เพราะว่ามันอยู่ อยู่ลาวอยู่ปากเซพี่น้องบ่มีเน็ต ขอโทษขออภัยหลายๆ แล้วก็สิพยายาม เข้าไปหาเข้าไปเบิ่งไปกดไปไลค์ให้เบิ่งคือเก่าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวพยายามไปหาให้ฮอดทุกบ้านทุกเรือนเนาะพี่น้องเอ้ย อื้อ บ่แล้วก็ยาวเด้นะ ยืมแล้วพี่น้องเอ้ย เว้าแล้วก็กิน อื้อ คัก โอ้น้องสาวน้องเขยมันจัดให้อะ คัก มามา กินจั่งซี้แหละ คัดเอา หนาว หนาวจั่วๆนี่โอ้ยนี่ จนแตกเบิดพี่น้องเอ้ยความมันหนาวปากเซนี่โอ้สุดยอด อื้อ บ่ได้มาปากเซหลายปีแล้วพี่น้อง ปีนี้เนี่ย อืม อืม เบิ่งแหละ น้องเขยเราเฮ็ดคักเด้พี่น้องเอ้ย เราบ่กิน เราไปการเราเราไปเวียก เพราะว่าไอ้ เราเข้าห้องการอยู่ห้องการพี่น้องเอ้ย เราเฮ็ดไก่ให้เราก็ไป บ่กินนำ กินผู้เดียว หมู่กินนำมามามา อย่าเด้ออย่าเด้อพี่น้อง น้องเขยเขานี่สุดยอดเด้จั่งซี้เด้ หึ
ไก่ยัง
ปาโธ่ ต้นนี้ก็ทันได้เบิดเด้อนี่ สิลอง หน้าอกมันก่อนนะแซ่บอยู่ คักอยู่ ว่าสิกินนำกันคักๆพี่น้อง กับน้องเขยน้องเขยเลาก็บ่อยู่ เลาไปอันนั้น ไปไปเฮ็ดงาน กินคนเดียว แซ่บคือเก่า โอ้ไก่ไปซะ ก้อนเลือด โตบักใหญ่ กินน้ำชาก่อน บ่ได้โฆษณาให้เด้อ บ่แม่นโฆษณาเด้อนี่ กินคนเดียว เหงากัน มามา เมาแล้ว อ่า เลี้ยงไก่ก็หลายหลายไก่น้องสาวเลี้ยงไก่บักหลายซ้ำสิกินนี่แต่ว่าสวนผักมีอยู่ข้างๆบ่ได้เก็บขี้คร้านกินเลยเจอน้ำซาก็บ่หลายเด้พี่น้องน้ำซานี่โอ้สุดยอด กินแล้วก็เปลี่ยนนิสัยแล้วมันเว้าหลายอืมคักๆแซ่บโอ้ <laughs> น้องสาวเอาน้ำซุปมาให้ซดบัดนี้ซ้ำสิซดพี่น้องเอ้ยพุ่นล่ะน้ำซุปโอ้เสียดายน้องเขยเพิ่นบ่อยู่เนาะลองมาก่อนนะน้ำซุปโอ้สุดยอดโอ้น้ำซุปคักเนี่ยเคี่ยวอมลุ่มเนี่ยแซ่บเนี่ยน้ำต้มไก่ตัวอันนี้ต้มเอือบทุกอย่างมันจะมีไอ้กะดีอยู่บักซี่บ้านเฮามันเอิ้นกะดีเด้กะดีกะดีเขาใส่ให้มันเหลืองให้มันหอมแล้วก็แซ่บจักแลอยู่ไทยเขาเอิ้นอิหยังบ่ฮู้กัน <laughs> แจ๋วยืมใส่หน่อยเด้อ
ซอยนี่ติคือเอ้ย
โอ้มันกินบ่เบิดเด้นี่
ซอยซอยคือ
กินบ่เบิดมันหลายโพดกับพิลึกพิโลอิหยังก็ได้นี่แต่ตัวนี้มันก็บ่เบิดล่ะอ่ะพี่น้องบัดนี้ <coughs> มันบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยเต็มที่แล้วนี่เจอน้ำอันนี้นี่แฮ่งอยู่กินบ่ได้หลายดอกขออนุญาตเด้อบ่ต้องนำใช้เด้อไอ้น้องๆนุ่งๆลูกๆหลานๆมันของบ่ดีสิ่งของบ่ดีอย่านำใช้บ่ได้อนุญาตเด้อขออนุญาตนำน้ำซ่าน้ำซ่าจิบๆจักหน่อยอ่ะอันนี้คำสุดท้ายลาจากน้ำซุปก่อนอ่ะ เต็มที่เลยพี่น้อง บ่ไหว สุดยอด เอาสงกรานต์ไอ้ปีใหม่ปีนี้เนี่ยก็ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะขอให้สุขโชคดีมีชัยเนาะขอให้ร่ำขอให้รวยเดินทางปลอดภัยที่ว่าไปเที่ยวหรือไปเล่นไป เข้านุ่งเข้าดาวอยู่ไสก็แล้วแต่เนาะพี่น้องขอให้สนุก สุขสบายเนาะ ขอให้เอาสิ่งสิ่งที่ดีๆสิ่งที่งามๆเนี่ยก็ขอให้ร่ำๆรวยๆขอให้โชคดี หาเงินหาคำ ได้หลายๆเนาะเอ้าก็ส่ำนี้แหละ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเด้อ ช่องน้อยๆเนาะ แต่ก็สิ่งที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละอะ ขออำลาพาจาก สบายดี